อึบอึบเอางัดเข้าไปเอางัดทั้งงัดนั่งกัน <laughs> งัดทั้งงัดทั้งงัด โอ้ยกว่าจะได้ อุ้ยสวยมาก ตะงานตาเลย พระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก บริเวณรอบๆ เสียงรถฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่า สวัสดีตอนเช้าๆค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเก็บเห็ดเหมือนเดิม ตอนนี้ก็เวลา6 โมงเช้าค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ หมอกก็ยังลง นู่นจักรยาน จะเข้าป่าเห็ด ดู หมอกยังแบบว่าขาวโพลนอยู่ค่ะนะพระอาทิตย์เมื่อกี้ที่ส่ง โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าป่าหาเห็ดกันเลยค่ะ เกือบถึงป่าเห็ดแล้วค่ะ เนี่ยป่าเห็ดอยู่ข้างหน้า เดี๋ยว เนี่ยค่ะป่าเห็ด ป่าเห็ดเราอยู่ข้างหน้านี้ โอเคไปกันค่ะ เรามาประเดิมกันเลย ดอกแรกค่ะ ดอกแรกของ วันนี้ ดอกที่สอง กำลังน่ารักเลย อึบอึบอึบทำไมออกยากจังนี่ สวยเลยค่ะ ตัดขาก่อนค่ะทุกคน นี่ใส่ไอ้กระเป๋า นี่ ดอกที่สาม ได้ไหมเนาะ <laughs> ออกจะเริ่มแก่แล้วค่ะ คนอยากจะกรี๊ด ลั่นป่า <laughs> ดอกที่หนึ่งดูเขากำลังสวยเลยค่ะทุกคน ดอกที่สองนะ ดอกที่สามนี่เก็บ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  เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อนนะ อุ้ยน่ารักมากเลย อุ้ยน้องอยู่ไหนเนี่ย เปิดก่อนอึ๊บ อึ๊บ อุ้ยโอ้โห น้องนาง โอ้โหน้องนางสวยมาก เนี่ยดอกนี้หายไปครึ่งหนึ่งอึ๊บ อึ๊บ หายไปไหนครึ่งหนึ่งเนี่ยโอ้ยนี่ หันมาเก็บดอกนี้กัน เดี๋ยว อึ๊บ อึ๊บ ไหนอะ อึ๊บนี่เป็นไงล่ะ สามดอกจุกจุก ดอกกำลังสวยๆเลยค่ะ อุ้ยอุ้ย นั่งตัดขาก่อน นั่งตัดขาเห็ด ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30แล้วค่ะทุกคน ดอกสวยเลย ไม่ได้ใส่ถุงมือขี้เกียจเอามา อยากได้ดอกขนาดเนี้ย ถ้าเจอแต่ดอกขนาดเนี้ยกำลังดีเลยค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย ตัด <laughs> อันนี้อะไรคะ แต่ขาน้องแน่นอยู่นะ ถึงน้องจะเป็นอย่างนี้ ขาน้องก็แน่น โอเค แช่ ได้หลายดอกแล้ว เจออีกแล้ว อีกดอกหนึ่ง นี่ ยังไม่แก่เท่าไหร่ ว้าว เจอแบบนี้ก็ดีสิ โอ้ สวยมาก นี่หันมาเจอ นี่ค่ะ ทุกคนมองเห็นไหม อุ้ย อุ้ย นี่ค่ะ อืบ อืบ นี่ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ได้แต่ดอกขนาดเนี้ย หมาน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 จนอะไรอะ เดี๋ยวหาเห็ดเพลินลืมเวลาไปทำงาน <laughs> ปั่นจักรยานกว่าจะถึงบ้านอีก กว่าจะอาบน้ำแต่งตัว ขึ้นรถไปทำงานอีก ใช้เวลาเดินทาง 40 นาที ประมาณ 40 นาทีจากบ้านไปที่ทำงาน เฮ้ย ไม่ใช่สิ วันนี้อยู่ไกล ได้เยอะแล้ว ได้หลายดอกแล้วนะคะ นี่ สีเขาคล้ายๆเนี่ยกับไอเนี่ยค่ะ สีคล้ายกันเลย เก็บแบบจุๆไปเลยวันนี้ ขายาว นี่ ด้วยความที่อยากหาเห็ด ง่วงนอนขนาดไหนแต่เห็ดมันเรียกร้อง <laughs> เห็ดเรียกร้องดูเห็นเขาไอ้เนี่ย เขาเก็บ ตัดขาทิ้งน่าจะเป็นดู มาทีหลังเขา เขาเก็บเขาตัดขายาวมากเลยค่ะ ดูข้างๆ <laughs> สวยมากดู โอ้โห ดู โอ้ย ดูข้างๆ กับดอกนี้ นี่ เห็นไหมเห็นไหม สวยมากค่ะ หาต่อหาต่อ ทุกคนดูดอกนี้ ใหญ่ปะล่ำปะเหลือ ดูความใหญ่ของเขา โอ้โหเดี๋ยวมาเก็บกัน มา เก็บดอกนี้ดูความใหญ่ของเขาทุกคนดู โหแข็งด้วย ทุกคนฟังเสียง โอ้ ดอกอย่างงามเลย ใหญ่มากค่ะ สวยด้วย โอ้ยอยากจะเก็บทั้งวันเลย ไม่อยากไปทำงานแล้วค่ะทุกคน เจอเห็ดแล้วหัวใจพองโต ดีใจกระชุ่มกระชวย เอ้ย ได้เยอะแล้วนะคะ มองไม่เห็น ทุกคนเห็นไหม เกือบเดินผ่านไปแล้ว ดีนะเนี่ย ดีนะเนี่ย โอ้ย เดินผ่านมาเมื่อกี้ ไม่ดีนะไม่เหยียบ เฮ้ย ช่วงนี้เก็บต้องทำเวลาค่ะ เพราะว่ารีบไม่มีเวลาหาดูดีๆ โอ้ย รอยเขาเก็บก็เยอะ รอยเขาตัดก็เยอะ รอยเน่าก็เยอะ เห็ดออกเยอะจริงๆค่ะ นี่ โอ้ ดอกนี้ ใหญ่ปะล่ำปะเหลือ แก่หมดแล้ว อะไรนี้ อะไรนี้ มันใช่เหรอ ใช่เหรอ กำลังน่ารัก ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ นี่ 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 นู่น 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 ทุกคน กำลังสวยๆเลย นี่ นี่ มองเห็นไหมเมื่อกี้นี่ นี่ นี่ค่ะ โอ้ย เก็บ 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 เก็บดีกว่า เก็บดีกว่า อุ้ย ดู โอ้ย ตัวนี้เขาเป็นอะไรไม่รู้ นี่ สองดอก สามดอก สามดอกที่ได้ นี่ กำลังแบบว่าพอดีกินเลยค่ะ นี่ ไปแล้วหนึ่งดอก สองดอก สามดอก อีกดอกหนึ่ง โอ้ เขาขึ้น ถ้าขึ้นกับหญ้ามอสอย่างนี้ขาเขาจะยาวๆค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นู่นทุกคนสายตานู่น มองไปทางนู่น นี่ นี่ นี่ดอกนี้ โอ้โห อุ๊ย เขาเริ่มแก่แล้ว สวยจริงๆ สวยจริงๆ สวย สายตาไม่ได้อยู่กับที่ สอดส่อง นี่เห็นไหม บอกว่าสอดส่องสายตา สายตาสอดส่องดูเห็ด ใครสายตาดีเหมือนฟางมั่ง บอกแล้วว่าสายตาสอดส่อง เห็นไหม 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 วงการนี้สายตาต้องดีจริงๆ ถ้าไม่ดีไม่เจอ เซียนหาเห็ด เซียนหาเห็ดมีอีกไหม ทำไมจะไม่มีล่ะ สายตาดีสะอย่าง โอ้ วงการนี้ต้องสายตาดีจริงๆค่ะ อึบ อึบ เอา งัดเข้าไป เอา งัดทั้งงัดหนึ่งกัน <laughs> งัดทั้งงัดทั้งงัด โอ้ย กว่าจะได้ แน่นเชียร์ แน่นเชียร์สาวน้อย สาวน้อย โอ้โห ขาเขา เนื้อแน่นจริงๆค่ะ เนื้อแน่น เนื้อแน่นนมไข่ อ๋อถ่ายรูปสักหน่อยแชะ แชะ ปะลำปะเลือ ไปดีกว่า เดินมาได้กลิ่นเห็ดอะค่ะทุกคนดู ได้กลิ่นดอกที่เขาเน่าอะค่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะดอกที่เขาล้มอยู่ รอยเขาตัดขาขาใหญ่มากนั่นน่ะ เราก็ได้เหมือนกัน เราก็ได้เหมือนกันแหละ สวยสวย สวยขยี้ใจ โอ้ โห อุ้ยเจอเห็ดไอ้นี่ทุกคน เห็ดพิษ อุ้ยอันนี้อะไร อุ้ย เห็ดผึ้งแต่ว่าเขาไอ้นั่นแล้ว อุ้ยตรงนี้เห็ดพิษเยอะมากเลย ไม่เอาไม่เอาดงเขาอุ้ย ทำไงดี ทำไงดีอะทุกคน เนี่ย เจอ แต่ แถวนี้ไม่มีเห็ดพิษอยู่นะแต่ว่าไอ้ตรงนั้นอะเมื่อกี้อยู่เก็บเนาะ เก็บเนาะ เก็บแล้วอะ เอ้าเก็บแล้วอะทำไงอะ ขาขาวๆยังพอไหว แต่วันนี้ขาลายไม่ได้เลย เรามาหาเห็ด โทษทีนะคะขี้มูกไหล ขี้มูกไหล เพราะว่ารีบด้วย รีบด้วย มีไหม ไม่มีก็จะไปต่อ ยังไม่ได้ตัดขานะคะมาเก็บเมื่อกี้ ดูป่าเขา ป่า เขา ป่าเขารำนาวไพร นวัตกรรมใหม่ธรรมชาติสร้าง ครึ่งหนึ่งของชีวิต ทุกคนดูดอกนี้สวยมากมีอยู่หนึ่งดอก นู่นน่ะ สองดอกนู่น เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อนค่ะ ดู สวยมากโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้ยแต่ดอกนี้หายไปครึ่งหนึ่งค่ะ หายไปครึ่งชีวิต นี่ โอ้โหใหญ่มาก เสียงกระรอก <laughs> ตกใจหมดเลยเสียงกระรอก นู่นน่ะ วิหางยาวมากเลย เดี๋ยวตัดขาเสร็จแต่เขาไม่หนี ดูสวยมาก ถ้าเขาไม่หนีเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ นี่ เราก็เฉือนออกครึ่งหนึ่ง นี่ ว้าว ว้าว สวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ สิ่งที่เราได้ นี่ ไม่มองไม่เห็น ขาวขาวขาขาวจั๊ว ขาวจั๊วดูกระรอกไหนอะสายตาทะลุมิติมา ทะลุมาหลังจากเก็บไอ้สองดอกนี่ดู หลังจากเก็บไอ้สองดอกเมื่อกี้ นี่ สวยมาก เดี๋ยวตัดขาค่ะ แต่ว่าเขาออกจากแก่ๆหน่อยแล้วแหละ ออกเหลืองๆแล้ว ตรงนี้ก็ต้องลอกออกค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มเหลืองแล้วค่ะ เนี่ย เราก็จะต้องลอกออกอย่างนี้ ทิ้งไปเลย ถ้าไม่ได้ก็เอาแต่ขาค่ะ นี่ เย้ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็นี่เลย เห็ดที่ได้ มองไม่เห็น ก็ นี่ก็ ใช่ ดอกมีแต่สวยๆ ดอกถ้าได้ดอกขนาดนี้กำลังดีเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องรีบไปทำงานแล้วแหละ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เก็บเห็ดกลับบ้าน แล้วจะเอามาวางเรียงทำไมเนี่ย ไป กลับบ้านดีกว่า เห็ดถึงบ้านแล้ว